สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ ดร.กุลวดีทองไพบูลย์นะคะ นักจิตวิทยาคลินิกค่ะ วันนี้นะคะครูเอจะเอาคำถามนะคะ ที่มีคนถามเข้ามานะคะ มีคนถามเข้ามาว่า เอ๊ะ ไอ้ความหน้าตาดีนะคะ ไอ้ความหล่อความสวยเนี่ย มันมีผลยังไงบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ ตั้งคำถามใหญ่เลยนะคะ ว่า เอ๊ะ เออ อันเนี้ยมันจริงๆแล้วเนี่ย มัน ถ้าเรามีความสัมพันธ์ใครสักคนเนี่ย ไอ้ความที่เขาหล่อเขาสวยอย่างเงี้ย มันส่งผลกระทบต่อเรายังไงบ้าง หรือส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเรายังไงบ้างนะคะ ครูเอก็เลยไปหาคำตอบมาให้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดกันกว้างๆนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเรามักจะถูกดึงดูดเข้าหาใครสักคนหนึ่งเนี่ย ก็เพราะว่ารูปร่างหน้าตามาก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีงานวิจัยนะคะ รองรับเยอะแยะมากมายเลยที่ที่ว่าคนหน้าตาดีเนี่ยมักจะได้อะไรดีๆในชีวิตนะคะ อย่างเช่น อาจจะมีคนอยากจะให้ความช่วยเหลือมากขึ้นนะคะ ไปสมัครงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีคนที่แบบว่าเอ็นดูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีงานตรงนี้ค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ support ว่าคนหน้าตาดีอ่ะมักจะได้สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนหน้าตาดีเนี่ยก็มีเขาเรียกไงนะ มีข้อเสียเหมือนกันนะคะในการใช้ชีวิตอย่างเช่นหลายๆคนก็อาจจะถูกอิจฉานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขาบอกในงานที่ครูเอ๋ไปอ่านมาเนี่ยนะคะว่าคนที่หน้าตาดีเนี่ยมักจะถูกอิจฉาจากคนเพศเดียวกันเนี่ยค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าไปสมัครงานแล้วแล้วก็คนที่สัมภาษณ์อย่างเงี้ยเป็นคนเพศเดียวกันอย่างเงี้ยเขาก็แอบจะแบบว่าน้อยๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอบอารมณ์แบบหมั่นไส้นิดนึงเพราะเธอหน้าตาดีนะคะเนาะบางคนก็จะมองว่าคนหน้าตาดีอ่ะดูหยิ่งนะคะเข้าถึงยากนะคะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยอันนี้เป็นการรับรู้นะคะของคนอื่นๆเนาะบางคนก็มองว่าคนหน้าตาดีอาจจะแบบว่า ความฉลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะด้อยลงเพราะหน้าตาเธอดีนะคะอันนี้เป็นภาพลักษณ์หรือว่าเป็นความคิดเป็นทัศนคติหรือเป็นการรับรู้นะคะของคนอื่นๆนะเวลาเรามองคนที่หน้าตาดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนหน้าตาดีเนี่ยก็มีสิ่งดีๆที่เขาได้มานะคะแล้วก็มีสิ่งที่ไม่ค่อยดีนักด้วยเนาะจากการรับรู้จากบุคคลอื่นทั้งที่เขาเองอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคำถามที่มาหาครูเอกก็คืออ้าวแล้วคนหน้าตาดีเนี่ยมันส่งผลผลผลยังไงกับความสัมพันธ์ของเรานะคะ ทีนี้เนี่ยมันมีคำสองคำนะคะที่ครูเอ๋อยากเอามาคุยกับเราคำแรกก็คือคำว่า look อีกคำนึงก็คือคำว่า attractive นะคะ look เนี่ยก็คือสิ่งที่เราเห็นได้ด้วยตานะคะก็คือรูปร่างหน้าตานะคะอาจจะเป็นเรื่องของสไตล์นะคะในการแต่งตัวเรื่องของ posture การวางตัวพวกนี้ค่ะอันนี้คือ look นะคะส่วนคำว่า attractive เนี่ยมันมากกว่าสิ่งที่เราเห็นได้ด้วยตานะคะคนเราจะดึงดูดนะน่าเข้าหานี่ค่ะทำให้คนสนใจอยากรู้จักเนี่ยมาอาจจะหรือถูกดึงดูดเข้าหาเนี่ยค่ะอาจจะมีนอกจากรูปร่างหน้าตาแล้วนะคะมีอื่นๆด้วยที่ลึกซึ้งกว่านั้นอย่างเช่นเราอาจจะสนใจคนนี้อยากเข้าหาคนคนนี้เนี่ยเพราะว่าเรามีความสนใจเหมือนกันเรามีอะไรที่เราชอบเล่นกีฬาเหมือนกันเราชอบไปดูหนังสไตล์เดียวกันนะคะหรือเพราะว่าเขาอาจจะมีอารมณ์ขันที่ดีนะคะหรือเขาอาจจะเป็นคนใจดีนะคะ หรือเวลาเราอยู่ใกล้เขาเรารู้สึกปลอดภัยนะคะสิ่งนี้ค่ะมันทำให้เราดึงดูดเข้าหาใครสักคนหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ย งานหนึ่งนะคะที่ครูเอ๋ไปอ่านมาซึ่งครูเอ๋รู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยเนาะเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะเวลาเราเลือกคู่นะคะเวลาเราเลือกที่แบบว่าจะจริงจังกับใครสักคนหรือแฟนเราอย่างเงี้ยค่ะเรามักจะมองนะคะในเรื่องของความดึงดูดในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะแต่เขาบอกว่าไอ้รูปร่างหน้าตาเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่แบบคนที่ต้องแบบว่าสวยที่สุดหล่อที่สุดแต่เราต้องการแค่ปานกลางนะคะหมายความว่าไงก็คือไอ้ความสวยความหล่อความรูปร่างหน้าตาดีเนี่ยมันก็ยังเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอออยากเป็นแฟนกับเขาอยากรู้จักเขาถูกดึงดูดเข้าหาเขานะคะแต่เราไม่ได้ต้องการแบบสวยหล่อแบบสุดสุดทางไปเลยแบบสุดยอดไปเลยนะคะเพราะว่าอันนั้นน่ะมันเป็น luxury นะคะมันเป็นสิ่งของที่เราเรียกว่าหรูหราโออานะคะเป็นมากกว่า necessity ก็คือความจำเป็นนะคะแต่เขาบอกว่าคนเราทุกคนเนี่ยมักจะอยากมีคู่มักจะอยากมีแฟนที่มีมีรูปร่างหน้าตานะคะหรือว่าแรงดึงดูดเข้าหาเนี่ยในอย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องอยู่ในระดับปานกลางนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไอ้การดึงดูดเข้าหาจากรูปร่างหน้าตาเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะคะเวลาเราเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็มักจะถูกดึงดูดเข้าหาเขาด้วยรูปร่างหน้าตาก่อนนะคะสิ่งที่เราเห็นได้ด้วยตาก่อนนะอย่างที่คุณเอ๋เรียกว่าลุคเนี่ยค่ะอาจจะเป็นการวางตัวเสื้อผ้าหน้าผมสไตล์หรืออะไรพวกนี้นะคะแต่เมื่อเราได้ทำความรู้จักกันนะคะอันนั้นนะสิ่งที่สำคัญกว่านะคะเมื่อเรารู้จักกันมากขึ้นเนี่ยเรียนรู้ที่ให้เกียรติกันและกันนะคะไอ้ไอ้ความที่เราจะรู้สึกขึ้นมาทันทีค่ะว่าเอ๊ะเขาดูหน้าตาดีขึ้นนะคะเขาดูแบบ attractive มากขึ้นนะคะดูแบบว่าน่าเข้าหาน่าดึงดูดน่าค้นหามากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเรารู้จักใครสักคนเนี่ยยาวนานมากขึ้นนะคะไอ้ความไอ้ไอ้ความสวยหล่อรูปร่างหน้าตาหรือ attractiveness เนี่ยค่ะมันจะไม่สำคัญนะคะเท่ากับไอ้ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะคะในความสัมพันธ์ระยะยาวค่ะวันนี้นะคะคุณเอกก็เลยอยากเอาเกร็ดนี้มาฝากนะคะในเรื่องของว่าเอ๊ะสิ่งที่ดึงดูดเข้าหากันนะคะก็คือมันเบสมาจากรูปร่างหน้าตาสิ่งที่เรามองเห็นได้เนี่ยนะคะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ย และแล้วสิ่งนั้นก็เป็นพื้นฐานนะคะก็เป็นสิ่งที่ทุกคนมองหาอยู่แล้วแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็คือสิ่งที่อยู่ข้างในใจนั่นแหละค่ะและยิ่งอยู่กันนานคบกันนานเท่าไหร่เนี่ยค่ะไอ้ความสวยหล่อหน้าตาพวกนี้ค่ะมันก็อาจจะไม่ได้สำคัญนะคะเท่าสิ่งดีๆนะคะที่เขาที่เขาทำให้เรารู้สึกและเราทำให้เขารู้สึกค่ะวันนี้นะคะครูเอกก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะแล้วกลับมาเจอกันครั้งหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ